สวัสดีครับ ดี ไอ วาย Channel ครับ วันนี้มาวัดป่าเรียนครับ มาดูผลงานของทางทีมงานไพรัตน์ทรงไทยครับ ส่งมอบ โบสถ์หรือว่าอุโบสถนะครับอ่าคนใต้เรียกว่าโบสถ์เนาะ อุโบสถครับ ของวัดป่าเรียนครับ อยู่ ท่าศาลาครับ นะฮะอยู่ท่าศาลาเป็นโบสถ์หลังใหญ่ครับที่ทางผลงานของทีมงานไพรัตน์ทรงไทยมาจัดสร้างนะครับ นะฮะบางอย่างนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่ว่าในส่วนของไพรัตน์ทรงไทยนี่เสร็จแล้วนะครับ อย่างอย่างทางวัดนี่ก็ยกช่อฟ้าใบระกาใบระกายังไม่แล้วเสร็จฮะนี่ฮะ เป็นอุโบสถหรือว่าโบสถ์ ทรงไทยนะครับ หลังคาก็โอ้โหสวยงามครับนะแกะสลักลวดลายเกลียวขดลายไทยนะฮะนี่ฝั่งด้านซ้ายของ อาทาง อุโบสถครับก็เมื่อช่วงเช้านี่ฝนตกหนักครับท่านผู้ชมฝนตกหนักนิดนึงก็ อาจจะมีอุปสรรคในการถ่ายวิดีโอนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าอีกแล้วครับไพรัตน์ทรงไทยส่งอีกแล้วครับนะฮะเรามาดูลักษณะการทำการใช้ไม้ดีกว่าครับ นะฮะฝั่งด้านซ้ายครับ หลังคานี้ใช้แปรหัวเสาหรือว่าคือ อ่า มีทั้งหมดห้าชั้นนะครับพวกแปรนะฮะห้าชั้นหลังคานะฮะความสูงก็ตรงกลางก็อย่าอยู่ที่หกเมตรนะฮะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยก็ประมาณสองเมตรก็คือฐานคอนกรีตซึ่งทางวัดจัดเตรียมไว้นะครับไพรัตน์ทรงไทยก็ประกอบเกี่ยวกับเรือนไทยทรงไทยโบสถ์โบสถ์โบสถ์อุโบสถมาจัดวางครับใช้เวลายี่สิบสามวันนะ แต่มาจริงๆนี่เกือบสองเดือนนะท่านผู้ชมนะฮะเกือบสองเดือนเหตุผลก็มีบางช่วงที่ทาง ไพรัตน์นี่ต้องหยุดสร้างนะครับอย่างช่วงสงกรานต์นะครับแล้วก็ทางวัดก็วันที่ สิบสี่ สิบห้า เมษายนรู้สึกว่ามีการจะทำพิธีนะฮะ นะพิธียกช่อฟ้าด้วยนะครับ ก็โอเคครับรวมๆก็เกือบเดือน ฮะเกือบเดือนครับอ่ะ เราก็เยี่ยมชมไปทางด้านซ้ายด้านขวานิดหนึ่งเพราะว่า มัน คือน้ำเจิ่งนองนะฮะไม่ไม่เสร็จก็อาจจะเดินยากลำบากนิดนึงครับ ก็ฝาก อ่าไม่ว่าจะเป็นญาติโยมว่าจิตที่มีจิตใจศรัทธานะครับลองมาเยี่ยมชมวัดป่าเรียนนะครับ อ่าก็เป็นอุโบสถหลัง ที่ทางไวรัสมาสร้างไว้ก็ถือว่าเป็นหลังที่เขาใช้ไม้นะฮะใช้ไม้ใช้ไม้ตะเคียนใช้ไม้สัก นะครับในการทำปกติเราจะเห็นโบสถ์ใช้แบบคอนกรีตเป็นปูนนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ลองมาดูนะครับก็ถือว่าสวยงามอีกหลังหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอุโบสถหลังนี้ก็เนื้อที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หน้ากว้างเก้าลึกสิบหกนะครับเฉพาะโครงสร้างของตัวเรือน อุโบสถนะครับโอเคนะส่วนคอนกรีตนี่ก็หน้ากว้างยี่สิบห้าประมาณยี่สิบห้าลึกประมาณสามสิบเจ็ดเมตรนะครับจัดสร้างด้วยทางญาติโยมนะฮะ ชาวบ้านละแวกใกล้ๆวัดนะฮะหรือว่า ที่ต่างถิ่นนะครับที่ทราบข่าวก็มาช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับส่วนตัวเรือนก็เป็นผลงานของทีมงานไพรัตน์ทรงไทยนะครับก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปนะครับ ดี ไอ วาย Channel ก็มาฝากอีกแล้วนะครับก็ดูเป็นทางเลือกนะครับท่านผู้ชมนะเป็นทางเลือกถ้าคิดว่าจะจัดสร้างด้วยการทำด้วยไม้นะฮะก็ลองดูนะครับก็มีทั้งไม้ ตะเคียนตัวตัวเรือนก็ไม้สักทองนะครับ อาจจะเดินไม่ทั่วถึงก็อย่าว่าดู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 ฝนตกเมื่อเช้านะฮะแฉะไปหมดเลยครับโอ้โหเดิน แฉะไปหมดเลยก็ไม่ว่ากันนะครับไม่เป็นไรนะฮะอุปสรรคก็อาจจะมีบ้างแหละนะฮะช่วงทางใต้บ้านเราก็ตอนนี้ก็ ถือว่าก้าวหน้าขนนะครับหน้าฝนหน้าฝนไม่ใช่หน้าขนหน้าฝนนะครับ <laughs> หน้าฝน แล้วก็ธรรมดาอยู่แล้วครับอุดมสมบูรณ์ต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับทำให้จิตใจนี่โอ้โหนะฮะสดชื่นไปด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมนิดนึงนะฮะขึ้นจากด้านหลังนี่แหละอ่ะขึ้นด้านหลังด้านหน้าก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ เราเข้าไปเยี่ยมชมนะครับนี่คือคอนกรีตยังไม่แล้วเสร็จนะครับนี่ฮะฝาเฟียมสายบัวนะฮะฝาเฟียมสายบัว ไปรัฐทรงไทยนะครับผมเองก็ถ่ายทำแบบเอาความจริงใจความ จริงใจดีกว่านะครับไม่มีการเสริมแต่งให้สวยยังไงก็แล้วแต่ถ่ายยังไงก็ลงคลิปอย่างนั้นนะครับเป็น real time นะครับถ่ายทำแบบ real time นะครับเริ่มเปียกแล้วครับท่านผู้ชมอ่ะเข้ามาบริเวณด้านในนะครับนี่ฮะเป็นไม้สักทองหนาถึง แผ่นใหญ่นะฮะถึงสิบเอ็ดนิ้วนะฮะสิบเอ็ดนิ้วนะครับเสาของอุโบสถหลังนี้นะครับเสากลางหกเมตรเสาข้างนี่สามเมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชมหลังคาห้าชั้นนะครับ นะครับเสาเนี่ยเป็นเสาไม้ตะเคียน คือก็มีหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าหกนะครับท่านผู้ชม มีหน้าแปดมีหน้าเจ็ดนะฮะนี่หน้าเจ็ดอยู่ด้านข้างหน้าตรงกลางเขาเป็นหน้าแปดนะครับโอเคนะฮะมีหน้าห้าหน้าหกรวมอยู่ด้วยนะฮะเสาหัวแปรนะฮะ โอเคนะครับเสาคือเสาอะไรรวมหมดเสร็จนะฮะท่านผู้ชมรวมๆกันไป นะครับส่วนตัวเรือนก็ไม้สักทองนะฮะอาจจะมีมุมมืดนะฮะเพราะยังไม่ได้ใช้ไฟอยู่นะฮะหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างปิดเปิดนะฮะช่องหนึ่งก็มีสองบานนะครับฝั่งด้านขวา มีทั้งหมด ห้าบานนะครับห้าช่องนะครับก็สิบบานนะครับเปิดปิดเปิดซ้ายขวานะฮะ นี่คือลักษณะการทำนะฮะโอเคครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับมีการโชว์ขื่อโชว์แปรแปรหัวเสาไม่มีการตีฝ้าเพดานนะครับนะโอเคนะครับไม่ตีฝ้าเพดานนะครับให้เห็นถึงความเป็นทรงไทยนะครับนี่คือฐานวางพระพุทธรูปนะครับนี่ฮะท่านผู้ชม องค์พระนี่ฐานใหญ่องค์ใหญ่เลยท่านผู้ชมดูนะครับนี่ฮะวันนี้ก็ถือว่าไพรัตน์ทรงไทยส่งมอบให้วัดแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับวันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมหกสิบเจ็ดนะครับ กิติครับมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับอาจจะถ่ายทำแบบไม่ง่ายนะครับไม่มีการปรุงแต่งให้สวยงามในทำคลิปนะครับก็อายุเยอะแล้วครับไม่มีไหวนะฮะตอนนี้ตัดต่อไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวผมจะสรุป อุโบสถวัดป่าเรียนวัดสุมนทาทามตำบลตลิ่งชันอำเภอ ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ฟังนะครับตัวเรือนนะครับกว้างเก้าลึกสิบหก ร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับนะฮะเสาเสคานรอดทุกอย่างนะฮะโครงสร้างก็ใช้ไม้ตะเคียนนะครับส่วนตัวเรือนใช้ไม้สักทองโอเคนะครับคนไหนผ่านไปมาจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้ามากราบไหว้นะฮะ อ่า วัดมาบูชาแล้วแต่นะครับท่านผู้ชมมากราบไหว้พระอาจารย์นะครับเจ้าวาดนะครับก็วัดป่าเรียนนะครับก็ลองแวะมาชมรับรองว่าความสวยงามนี่หาตัวจับยากนะฮะก็คือผลงานไฟรัฐทรงไทยนี่แหละวันนี้กิติต้องไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับส่วนราคานี่ผมไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าต้องถามไพรัตทรงไทยนะครับเขานะเขาไปสร้างโครงการไพรัตเนี่ยเขาไม่ชอบเอาราคามาแปะไว้เพราะว่ามันสามารถขึ้นลงได้เขาอยากทราบข้อมูลก็ลองโทรไปนะฮะโทรไปตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับวันนี้กิติต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะฮะก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ดี ไอ วาย Channel ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ